เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนหลังจากที่หลายๆคนเล่นเกม Seven Knights Rebirth ตอนนี้ไปถึงด่านไหนกันแล้ว บางคนติดด่านไปต่อไม่ไหว ซึ่งในวันนี้ครับเราจะเข้าสู่เนื้อหาการไกด์มือใหม่ part ที่ 3 สิ่งที่เราจะต้องทำต่อจากนี้ และมีการสรุปเส้นทางการเล่นตั้งแต่ Day 1 จนถึงเวลาณปัจจุบัน เราผ่านอะไรมาแล้วบ้าง และข้อควรระวังอะไรบ้างใน part นี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคกันเพื่อนผมเชื่อว่าหลายๆ คนในช่วงเริ่มต้นของการเล่นตัวเกม Seven Knights Rebirth นะครับ หลายๆ คนน่าจะ re ID หาตัวละครเริ่มต้น ที่เป็นตัว meta หรือว่าตัวละครที่เขานิยมกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครแทโอนะครับบิสกิตยอนฮีเมลครีหรือว่าตัวละครอื่นๆก็ตามครับ ที่เราสามารถหามาเล่นในช่วงต้นได้ดีที่สุด หลังจากที่เพื่อน re ID หาตัวละครที่ต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะบอกเพื่อนว่าในช่วงแรกครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบโฟกัสในการปั้นตัวละครแทโอเพราะอย่าลืมว่าในช่วงของการ checkpoint ใน Day 1นะครับเราจะต้องไปให้ถึงบทที่ 7-1 หรือ 8-1 ให้ได้ก่อน เพราะว่าในส่วนนั้นครับมันจะเป็นจุด checkpoint แรกสำหรับ Day 1 ของผู้เล่นที่เป็นสายฟรี สายเติม 35 หรือว่าสายเติมรายเดือนก็ตามครับ เพราะว่าในส่วนของการฟาร์มชั้น 7 เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับในส่วนของอัศวินระดับตำนาน แล้วก็ชั้น 8 ก็จะมีโอกาสได้รับเช่นเดียวกัน ซึ่งการฟาร์มในจุด checkpoint แรกเนี่ยเราจะฟาร์มในจุดนี้ ซึ่งตัวละครที่ตัวเกมแจกมาในช่วงเริ่มต้น เราสามารถใช้ตัวละครเขาเล่นไปก่อนได้เลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะแจกตัวละครน้องเรมาให้กับเรานะครับ ซึ่งตัวละครน้องเรเนี่ยก็จะเป็นตัวแบกกับเราในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆครับ อันนี้ก็สามารถใช้ตัวละครน้องแก้ขัดไปก่อนนะ แล้วก็ในช่วงแรกครับเราสามารถเอาตัวละครน้องเนี่ยไปทำคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมได้ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยมีสถานะการติดพิษนะครับ แล้วก็โจมตีเลือดไหลนะครับติดหมู่แล้วก็ passive พรางตา แล้วก็พลังโจมตีกายภาพที่ค่อนข้างสูง หลังจากที่เพื่อนใช้น้องเรจนมาถึงจุด checkpoint แรกที่เราเริ่มต้นกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราค่อยโฟกัสในส่วนของการปั้นตัวละครในการลง raid ซึ่งในส่วนของการลง raid ครับมันจะมี raid ให้เราลงอยู่ทั้งหมด 3 raid ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัวมังกร แล้วก็ไฮด้าแต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องดูก่อนนะว่าตัวละครที่เพื่อนๆมีในการลง raid เนี่ยมีตัวละครไหนบ้างนะครับถ้าในกรณีที่เพื่อนจะลงวัวเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของตัวละครเอสปาดากันก่อนนะครับ ซึ่ง dealer เนี่ยมันก็มีให้เลือกอยู่ 2 ตัวเนาะที่เป็นสนิปเปอร์แล้วก็เอสปาดาเท่าที่ดูมาเอสปาดา C0 เนี่ยทำ damage ได้แรงกว่าสนิปเปอร์ที่เป็น C6 นะครับ แล้วก็การปั้นของเนี่ยมันไม่ค่อยได้กินทรัพยากรเยอะเมื่อเทียบกับสนิปเปอร์สนิปเปอร์เนี่ยใช้ทรัพยากรในการกินค่อนข้างเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราหาเอสปาดามาได้ เราก็จะเล่นได้ง่าย แต่ถ้าในกรณีที่เอ้ยพี่ผมสุ่มไปแล้วไม่ออกเลยไม่ได้ตัวละครเอสปาดาเลย ปั้น sniper ไปก่อนได้ไหมปั้นได้แต่ไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาทรัพยากรในกุญแจนะครับมาตะบี้ตะบันฟาร์มในส่วนของดันวัวนะครับเราควรฟาร์มแค่พอประมาณ แล้วในส่วนนี้ครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยฟาร์มดันวัวเพื่อเอาในส่วนของเซตอัตรา critical มาให้กับตัวละครที่เป็นแทโอใช่ไหมครับซึ่งแทโอเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราสามารถใช้เซตพลังโจมตีนะครับที่เป็นเซตเริ่มต้นเนี่ยของเนี่ยมังกรเนี่ยก็ไปก่อนได้ เราสามารถใช้เซตพลังโจมตีได้ไต่ด่านได้ยันบทที่ 10 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการเจาะรูตัวละครแล้วก็ปั้นตัวละครน่ะดันให้ถึงด่านที่ 10-1 11-1 และไปถึงจุด checkpoint ที่ 14-1 ให้ได้นะครับภายในสัปดาห์แรกเพราะว่าถ้าเราไม่มีในส่วนของเอสปาได้จริงๆก็ไปลงในส่วนของดันมังกรแทนนะครับใช้เซตพลังโจมตีซึ่งตัวละครดันมังกรครับถามว่ามันดียังไงครับเพราะว่ามันมี 2 ตัวละครที่เราปั้นแล้วคุ้มเว้ยเมื่อเทียบกับดันวัวดันวัวเนี่ยเราปั้นคารอนเราปั้นแบ็กโรสใช่ไหมครับเราปั้นเดซี่เราปั้นสนิปเปอร์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันใช้แค่ลง raid อย่างเดียวเอาไปตะลุยด่านเนี่ยไม่ work นะครับแต่ถ้าลงในส่วนของดันวัวคุณปั้นอีวานคุณปั้นยูอิเอเรียลนะครับแล้วก็ตัว damage ที่เป็นแบบ dealer ที่เป็นราเชลที่เป็นตัวแจกคือมันสามารถใช้ในการลงได้หลาย content มากๆครับก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆนะครับเมื่อผ่านจุด checkpoint แรกใน Day 1 พอเข้าสู่ใน phase ที่ 2 แล้วค่อยไปปั้นในส่วนของ อีวาน ยูอิอันนี้คือได้ใช้กับเราไปในระยะยาวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญบางทีมเขาอาจเอาไปบิวเป็นทีมลง arena แล้วก็เอามาบิวในส่วนของการลง raid บางอันได้เช่นเดียวกันราเชลก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ปั้นแล้วคุ้มนะครับ พวกนี้ลงทุนในการใช้ทรัพยากรในการฟาร์มเนี่ยหรือว่าในการปั้นเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากๆครับ หลังจากที่เราปั้นตัวละครไปที่เรียบร้อยแล้วใช้เซตเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงของการเจาะรูตัวละครสำหรับการเจาะรูตัวละครครับมันจะเป็นการเจาะ 4 ช่องของแต่ละตัวละคร ซึ่งในช่วงแรกนะครับก็จะให้ไปโฟกัสในส่วนของการเจาะ damage ไปก่อนนะครับ damage กายภาพที่เราเล่นจริงๆ จะเป็นในส่วนของตัวละครแทโอก็ได้ในกรณีที่เพื่อนๆไปถึง C2 แล้ว หรือจะไปเจาะในส่วนของราเชลนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ในส่วนของการลง raid ได้แล้วก็เอามาตะลุยด่านได้นะครับเพราะว่าตัวน้องเขามีการแปะ buff ต่างๆเนาะนี่แล้วก็เป็นเพิ่มโจมตีจุดอ่อนเนี่ยจะทำให้ทำ damage ค่อนข้างแรงเอาไว้ลง PVP ได้ลงพวกดันทรัพยากรได้ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆได้ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติม เช่นตัวเซตทีมโควิดนะครับหรือว่าเซตทีมเวทนะครับที่เป็นยอนฮีวันเดซ่ามิลครีอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเจาะช่องได้ แต่ในส่วนนี้ครับเราจะเจาะช่องตัวที่เราใช้งานหลักๆ การเจาะช่องตัวละครครับ damage ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็ไปทำการโฟกัสในส่วนของยูอิแล้วก็อีวาน เพราะว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ใช้งานหลักๆนะครับ โดยที่อีวานเนี่ยอย่างน้อยถ้ารู้สึกว่ายืนไม่ไหวก็เจาะประมาณ 3 ก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วก็เจาะ 4 ได้ยูอีก็เช่นเดียวกันครับ ดูว่าเอ้ยสามารถเจาะ 2 แล้วมันไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็อาจเจาะอีกสักรูหนึ่งไปเจาะ 3 ถ้าน้องยืนไหวแล้วก็สามารถใช้น้องไปก่อนได้ แล้วถ้าไม่ไหวค่อยเจาะ4นะครับ อันนี้คือลำดับการเจาะรูตัวละครนั่นเองนะครับ เมื่อเราเจาะรูตัวละครแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสในการผจญภัยหรือว่าการไต่ stage ไปก่อน ในส่วนของการไต่ stage ครับ พยายามมาให้ถึง 14-1 ให้ได้ครับ เพราะว่าเมื่อเพื่อนๆนะครับมาถึง 14-1 เนี่ย มันจะเป็นจุด checkpoint ในการฟาร์มของเราแล้ว เพราะว่าจำนวนการฟาร์มต่อรอบเนี่ย ตัวเกมเนี่ยมีระบบฟาร์ม ruby ใช่ไหมครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ แล้วก็ 14-1 เนี่ย เราจะได้ตัว EP ประมาณ 1,275 หรือว่า 250นี่แหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เราสามารถมาฟาร์มในส่วนนี้เพื่อหาทรัพยากรแล้วก็หาวัตถุดิบในการฟาร์มในช่วงเริ่มต้นนะครับ อันนี้จะเป็นจุด checkpoint ที่เราสามารถบริหารและฟาร์มทรัพยากรในส่วนนี้ได้ และพอเราเริ่มฟาร์ม checkpoint ที่ 2 แล้วนะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาในการฟาร์ม raid กันต่อนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะการฟาร์ม raid ในตัวเกมนะครับในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้ตัวละครเอสปาด้านะครับเพื่อนๆสามารถหาได้อยู่ทั้งหมด 3 วิธีหลักๆครับโดยที่วิธีแรกเนี่ยมันจะเป็นการรวบรวมที่เราจะได้ตัวละครเอสปาด้าโดยตรงเลยในหน้าต่างของตำนานแล้วก็เลื่อนลงมาครับไปที่เอสปาด้าแล้วก็แลกเข้ามาได้เลยครับอันนี้แลกได้เดือนละ1ครั้งนะครับโดยที่เราจะต้องใช้ตัวละครดาวปลอมนะครับที่ไม่มีดาวบนขวาเนี่ยจำนวน 3 ตัวละครมาเป็นวัตถุดิบในการแลกนะครับโดยที่เราอาจจะไปหาพวกตัวละครพวกนี้ได้จากไหนได้จากการรวมนะครับเพื่อเอาตัวละคร 6 ดาวมาเจาะซึ่งมันมีโอกาสที่เพื่อนเนี่ยจะได้ตัวละครที่เป็น 6 ดาวปลอมแล้วก็ 6 ดาวแท้มาด้วย ซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะครับนี่ก็เอามาแลกจากส่วนนี้ได้ แต่ถ้ามาแลกรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมไม่มีตัวละครมาแลกเลยเนี่ยตัวละครที่เป็นดาวปลอมของผมเนี่ยก็มีตัวละครที่ได้ใช้หลายตัวละครมากๆเนี่ยผมควรทำอะไร ก็ไปทำการสุ่มได้ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถสุ่มตัวละครในตู้ถาวรได้นะครับทุกคน ซึ่งตัวละครในตู้ถาวรครับเราก็เลือก wish list ตัวละครที่เราต้องการนี่ก็เลือกเขาไปแล้วก็เลือกตัวละคร pick up ที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการปั้นในส่วนของตัวละคร pick up ด้วยแล้วกดเลือกแล้วก็อย่าลืมสลับสับเปลี่ยนตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ตัวละครของเราเนี่ยเพียงพอแล้วในส่วนของตัวนี้ก็หาตัวละครทีมอื่นเข้ามา ผมก็จะเป็นเซตประมาณนี้ จากนั้นก็ถ้ามีตั๋วก็สามารถกดสุ่มได้เลย อันนี้ตัวอย่างนะทุกคน ไม่ควรใช้เพชรในการสุ่มตั๋วตู้ถาวรนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีการแจกทรัพยากรในการไต่อยู่แล้ว สามารถสุ่มโดยการใช้ตั๋วที่ตัวเกมแจกได้เลย แล้วก็มาลุ้นว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่า โอ้โห เข้มปีเลยอันเนี้ยของผมรุ่น rate ไปแล้วนะ ก็อีก 76 ครั้งก็จะเป็นการการันตี และเพื่อนๆสามารถมาหาตัวละครเอสปาด้าจากจุดนี้ แต่ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็เป็นการลุ้นเอานะครับว่าในหอคอยเนี่ยมันจะมีใบแจกนะครับที่เป็นใบสุ่มตัวละครก็ลุ้นเอาตรงนั้นก็ได้ หรือว่าจะมาลุ้นในการผสมตัวละครก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้รับจากจุดนี้ไป แต่เชื่อเถอะครับว่าตอนที่เราหาเนี่ยมันออกยากมากๆ แต่เมื่อใดก็ตามครับที่เราได้ตัวเขาแล้ว หลังจากนั้นครับเขาจะมาหาเราบ่อยมากๆ ผมเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ ตอนที่แบบต้องการน้องบิสกิตครับไม่เคยมาเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมาหลังจากที่ผมได้ตัวละครน้องละ แล้วก็เอสปาด้าเช่นเดียวกัน ถ้าเราได้แล้วตัวเขาจะมาหาเราบ่อยมากๆ เมื่อเราได้ในส่วนของตัวละครลง raid แล้วนะครับ เราค่อยมาทำการปรับทีมในการลง raid ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ raid วัวนะครับ หรือว่ามังกรแล้วก็ไฮด้านั่นเอง ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่ง speed ตัวเอง หรือว่าเร่งจังหวะตัวเองให้แบบว่าต้องตามคนนั้นให้ทันทำไมเขาจบชั้น 10 ได้เอ้ยเพื่อนเราไปไกล เอาเท่าที่เราไหวนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายฟรี อย่างที่บอกไปครับว่าสายฟรีสายเติม 35 หรือว่าสายเติมรายเดือนครับ มันจะมีข้อจำกัด ซึ่งมันจะแตกต่างจากสายสุลต่านที่เขาสามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้เลย ของเราเนี่ยก็จะอาจจะมีในส่วนของการจำกัดการใช้เงินนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรให้มันหมุนเวียนในการใช้งานในแต่ละครั้ง และนอกจากนี้ครับ เวลาเราเล่นไปสักพักครับ ทุกคอนเทนต์ต่างๆครับ มันจะส่งผลต่อร้านแลกเปลี่ยน ซึ่งไอ้ร้านแลกเปลี่ยนครับ มันก็จะมีของให้เราแลกเปลี่ยนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านทอง รูบี้ นี่ก็ซื้อกล่องได้เลย โทปาร์ต arena อันนี้ arena สำคัญครับ มาแลกในส่วนของสหิน up skill 2แสง ที่เราจะใช้ในการอัพ skill ตัวละครที่เป็นระดับ SR ตัวที่เราใช้งานจริง และลุ้นให้ลงในส่วนของ skill ที่เราต้องการ เพราะว่าเราจะได้แบบประหยัดตรงส่วนนี้เยอะนะครับ แล้วก็พอแต้มเหลือแล้วของเดือนนั้น ก็ค่อยมาแลกในส่วนของประดับตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าจะไปหาประดับจากการเก็บดาวต่างๆในคอนเทนต์เนาะ แล้วก็เกียรติยศต่างๆเนี่ยก็สามารถมาแลกกุญแจได้เลย อันนี้เอาไว้แบบไว้ฟาร์มไว้อะไร ซึ่งช่วงแรกกุญแจมันแจกเยอะ แต่ถ้าเราไปตะบี้ตะวันในการฟาร์ม raid ครับ กุญแจมันก็จะ น้อยนะครับ หรือว่ากุญแจก็จะหมดไปเร็วนะครับ มันทำให้เวลาเราไปฟาร์มในส่วนของ ruby ตัวละครซ้ำๆเนี่ย การได้รับในส่วนของ ruby กลับมาเนี่ย มันก็จะน้อยลงนั่นเองครับ พยายามบริหารทรัพยากรประมาณนี้ก็จะทำให้เราสามารถเติบโตได้เรื่อยๆ ภายในเกมในส่วนของ Seven Knights Rebirth เพราะว่าตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้เราฟาร์มบี้ได้ดีมากๆครับ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างตัวเกมคือค่อนข้างที่จะสอน แล้วก็มีไกด์ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ในส่วนนี้ สามารถทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเติบโตได้เรื่อยๆ แล้วพอเราทำตัวละครหลังนั้นแล้วนะครับ แล้วจากนั้นครับค่อยมาทำการดูออฟอุปกรณ์ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องรีบคัดออฟขนาดนั้นนะ ใส่อุปกรณ์ให้ครบเซตทำ damage แล้วก็ทำอันนี้ใช้งานไปก่อน แล้วเมื่อใดก็ตามครับที่เราอยู่ตัวแล้วได้ตัวละครที่ต้องการหลายทีมแล้ว เพราะว่าในส่วนของการลงฝันได้ครับคุณจะต้องมี 2 เซต แล้วก็จะมีการปั้นตัวละครในการลงในส่วนของ dungeon พัฒนา raid หอคอยต่างๆ แล้วก็ arena ค่อยปั้นตามนั้นทีหลังก็ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นเกมที่แข่งกับตัวเองนะครับ พอมีตัวละครใหม่ๆอัปเดตเข้ามา ถ้าเป็นตัวละครที่ต้องการก็สุ่มได้ แต่ถ้าเป็นตัวละครที่เราไม่ได้จำเป็นในการใช้งาน แล้วมันใช้ได้น้อยคอนเทนต์ก็ข้ามไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็จะเป็นการไกด์มือใหม่ part ที่ 3 เป็นการสรุปเส้นทางไกด์ต่างๆ ที่เราได้แนะนำกับเพื่อนตั้งแต่ช่วงต้นจนมาถึงณปัจจุบัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ